ก็สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ เป็นเวลาเช้าๆนะครับ ริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรี บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ช่องครูรัตวดีก็ พามาชมวิว ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับก่อนจะกลับจากจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับเช้าๆ ก็จะได้ยินเสียงตามสายนะครับของชาวบ้าน แถวนี้นะครับเขาเปิดเพลงกันนะครับ เปิดเพลงกันแล้วก็ นี่คือแม่น้ำแม่กลองนะครับตรงตรงจุดนี้ก็คือตรงจุดที่รีสอร์ทที่พวกเราได้พักกันนะครับ จะมี กิจกรรมการให้อาหารปลา นะครับปลาเยอะมากในแม่น้ำแม่กลองนะครับบริเวณนี้แต่บริเวณนี้ทางรีสอร์ทเขาห้ามจับปลานะครับ เนื่องจากมีกิจกรรมการให้อาหารปลาปลาก็เลยมารวมกันอยู่ตรงนี้เยอะนะครับให้อาหารลงไปเนี่ย ก็จะเห็นปลาขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับ เป็นปลาหลายชนิดเลยนะครับ ก็เก็บภาพก่อนกลับนะครับ เป็นวิวแม่น้ำแม่กลองนะครับช่วงเช้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยนะครับ แม่น้ำแม่กลองนะครับตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงตามสายแว่วๆมาจาก ลำโพงของชาวบ้านนะครับ
วิวสวยมากเลยพระพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ
หอประ หอประกาศข่าวหอกระจายข่าวของชาวบ้านนะครับสายๆอีกหน่อยก็จะได้ยินเสียงพระนะครับพระเทศน์ พระให้พรก่อนที่จะฉันภัตตาหารเช้านะครับ เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ สวยงามครับวิวสวยงามครับเช้าๆมีเสียงนกร้อง บรรยากาศดีมากเลยครับลมเย็นๆ ก็ หลังจากดูหลายๆภาคมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นภาคเช้าของที่นี่ แล้วคณะทัวร์ของเราก็จะเดินทางกลับนะครับ สวยงามครับแม่น้ำแม่กลองแล้วก็ การตกแต่งของสถานที่ ตรงนี้รีสอร์ทนี้นะครับเขาทำได้ อย่างดีเลยอย่างสวยงามประทับใจ นะครับตั้งแต่วันแรกคลิปแรกที่เราเข้ามาได้ทำให้ ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับประประทับใจทุกคลิปเลยนะครับบรรยากาศของ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ครับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ มีชื่อว่า The Antique Antique Resort นะครับสวยงามนะครับ ทุกภาพ เก็บไปแล้วประทับใจจริงๆนะครับทุกท่านที่ผ่านมาทาง จังหวัดราชบุรีนะครับก็สามารถที่จะมาจองห้องพักเท่ๆรีสอร์ทเท่ๆวิวเท่ๆตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้ป่าก็เยอะ ป่าหน้ารีสอร์ทนะครับเนี่ยเยอะมากเยอะมาก
มีแต่ปานมีไฟใหญ่ เขาเล่นไฟ นี่
<laughs> กิจกรรมคลายคลายเครียด ช่วงเช้านะครับของครูรัตวดีนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย
เอาแหว่าน
เขาเรียกว่า
เป็น ไม่ใช่อะไรนะเห็นเป็นที่โยกน้ำของคนสมัยก่อน
ครับครับเครื่องโยกน้ำบาดาล
สมัยก่อนนี้จะขุด น้ำลงไปข้างล่าง แล้วก็จะ เอาเครื่องโยกน้ำตรงนี้ น้ำก็จะออกตรงนี้เนาะ
ใช่
นี่น้ำมันจะออกนี่ แล้วทุกวันนี้จะไม่เห็นแล้วจะไม่มีแล้ว ต้องใช้เครื่องปั่นแต่สมัยก่อนนี้จะใช้
อันนี้เป็นที่ระลึกอดีตเนาะ
การโยก อดีตหาดูยากแล้ว ที่โยกเอาน้ำนะคะ ขุดบ่อเข้าไปแล้วก็สูบ
คนโยกเป็นเนี่ยก็ต้องอายุสี่สิบอัพ
<laughs> แต่สมัยนี้หาไม่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเออไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว จะใช้แต่เครื่องปั่นไฟปั่นน้ำขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วก็เปิดเป็นน้ำประปาไป แต่สมัยก่อนนี้จะเอาถังมารองตรงนี้ แล้วก็จะ โยกแล้ว
มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับตรงนี้ รีสอร์ทนี้ Antique Resort นะครับ